เม็ดฝนเหล่านี้ช่างช้าและไร้น้ำหนัก เช่นเดียวกับชีวิตของพวกระดับต่ำที่อยู่เบื้องล่างนั่น
พลังระเบิดออกมา ทำลายหิน ห้าพัน กิโลกรัม พลังโจมตี
หมัดสิบตันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคืออำนาจที่สั่งให้ภูเขาต้องก้มหัว ในขณะที่เบื้องบนกวัดแกว่งพลังทำลายล้าง ในมุมที่มืดที่สุดของโลก หมู่บ้านแห่งหนึ่งกลับดิ้นรนเพียงเพื่อจะมีชีวิตรอดไปอีกวัน ณกระท่อมหลังหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งลืมตาขึ้นมา ไร้พลัง ไร้พรสวรรค์
ขอเถอะ อย่างน้อยให้เขาเกิดมาพร้อมระดับหนึ่งขั้นที่ห้าเหมือนพ่อของเขาด้วยเถอะ น่าเวทนานัก เด็กคนนี้ไม่มีพรสวรรค์แต่น้อยร่างกายของเขาประเจลูกของพฤกษาแห่งมัน ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไรเจ้าก็คือลูกข้า เจ้าไม่ต้องกังวล สักวันเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่ จงตั้งใจเขียนให้สวยงาม
ทานของว่างก่อนนะ
ครับ ดีมาก
แม่ขอโทษนะอาคัน ที่แม่ไม่มีพลังพอจะส่งเจ้าไปเรียนที่สำนักในเมือง
ไม่เป็นไรครับแม่
ทำไมล่ะลูก
ข้าเรียนกับท่านพ่อก็ดีอยู่แล้ว ข้าไม่อยากไปด้วยอยากอยู่กับท่านพ่อท่านแม่
อืม
ท่านแม่ไม่ต้องเสียพลังวิญญาณหรอกครับ ดูนี่สิ ถ้าข้ากระแทกหินสองก้อนนี่หน่อยสิ ดูนะครับ
ที่หลังท่านแม่จะได้ประหยัดพลังวิญญาณ
ขอบคุณนะลูกที่เป็นห่วงแม่
ถ้าเข้าใจกฎพวกนี้ต่อให้หมัดข้าเบาเหมือนขนนก ข้าก็ล้มภูเขาได้ อาคัน กลับเถอะป่านี้ถิ่นหมูป่าเขี้ยวเหล็กนะ พ่อข้าระดับหนึ่งขั้นที่แปดยังไม่กล้ามาคนเดียวเลย
ลีน่า หมูป่ามันฉลาด แต่มันตาบอดต่อสิ่งที่มันไม่เคยเห็น เจ้าช่วยขึงเชือกเส้นนี้ไว้ตรงโน้น แล้วถอยไปสิบเก้า
ได้สิ
เร็วเรารีบปีนต้นไม้เร็ว มันจะมาแล้ว
มันจะได้ผลใช่ไหมอาคัน
เจ้าก็รอดู
ได้ยินเสียงอะไรไหม